สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่น่านนะครับ วันนี้เราจะพาไปไหว้พระทำบุญกันสองวัดนะครับ ก็จะเป็นวัดพระธาตุแช่แห้ง และก็วัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ อ่าที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองล้านนานะครับ ซึ่งตั้งอยู่บ้านหนองเต่าอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับผม
เดี๋ยวจะเอารูปตรงนี้เลย
เป็นจะว่าได้ก็คือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านเลยก็ได้นะครับ มีอายุนานกว่า หกร้อย ปีนะครับ สร้างขึ้นเมื่อพศหนึ่งแปดเก้าหนึ่งนะครับผมสำหรับพระ พระธาตุนี้จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ได้มาจากกรุงสุโขทัย ซึ่งบุด้วยทองเหลืองทั้งองค์พระธาตุเลยนะครับ นับว่าเป็น เป็นโบราณสถานที่สวยงามเลยนะครับ แต่วันนี้มาเราไม่เห็นนะครับ เนื่องจากพระธาตุกำลังบูรณะอยู่นะครับผมสำหรับตำนานพระธาตุแช่แห้งนะครับ มีตำนานเล่าว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จประทับ บริเวณที่ตั้งองค์พระธาตุแช่แห้งนะครับ แล้วก็ได้เสวยลูกสมอแห้งที่พระเจ้า เจ้าเมืองหรือว่าพระเจ้าในสมัยโบราณนะครับ ให้ลูกสมอแก่พระพุทธเจ้านะครับ ลูกสมอจะค่อนข้างแห้งก็เลยเอาลงไปแช่น้ำก่อน แล้วก็พระพุทธเจ้าค่อยเสวยนะครับและเมื่อพระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับ และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าหลังจากพระองค์ปรินิพพานแล้วจะมีเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ณสถานที่แห่งนี้ ต่อมาจึงมีชื่อว่าพระธาตุแช่แห้งครับผม ซึ่งบรรจุข้อมือข้างซ้ายของพระพุทธเจ้าครับ นอกจากนี้ยังมีวิหารหลวงนะครับ ซึ่งมีพระเจ้าล้านทองประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ เป็นพระเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับ ที่เป็นแบบศิลปะล้านนานะครับผมนี่นะครับคือวิหารหลวงด้านหน้าจะมีสิงห์คายนางสองตัวนะครับ ซึ่งได้รับศิลปะมาจากพม่านะครับผม อันนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็จะเห็นหลวงพ่อนะครับ ก็คือหลวงพ่อพระเจ้าล้านทองนะครับผมซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ที่กล่าวมาในตอนแรกนะครับผม จากนั้นเราก็มาชมบริเวณรอบๆวัดได้นะครับ อันนี้ก็คือคำไหว้ของพระธาตุแช่แห้งนะครับ ก็จะมีสถานที่ทำบุญนะครับ โคมตุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บูชากระดิ่ง หรือว่าเทียนต่อชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เราสามารถมาซื้อแล้วก็ทำบุญได้นะครับ อันนี้ก็คือพระธาตุที่ยังบูรณะอยู่นะครับ มาปีนี้ก็ยังบูรณะอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่เห็น อันนี้เป็นสัญลักษณ์เลยนะครับ ประจำวัดนี้ก็คือปีเถาะนะครับสำหรับคนเกิดปีเถาะก็คือปีกระต่ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีการตกแต่งด้วยโคมตุงนะครับ เพราะว่าเขาจะจัดพิธี สวดมนต์ข้ามปีนะครับ ในช่วงปีใหม่พอดีผมไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นะครับ ก็เลยมีโคมมีตุงเยอะไปหมดเลยนะครับผม เราสามารถทำบุญได้นะครับ แล้วก็ไปซื้อตุงซื้อโคมแล้วก็มาแขวนตรงบริเวณนี้ครับผม อันนี้ให้ดูบริเวณรอบๆครับผม นอกจากนี้ยังมีเจดีย์ชเวดากองนะครับ ซึ่งมีศิลปะมาจากพม่านะครับผม สำหรับคนเกิดปีมะเมียนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับเจดีย์ชเวดากองนะครับสำหรับผู้เกิดปีมะเมียนะครับผม เป็นเจดีย์ทรงศิลปะพม่าเลยนะครับผม แล้วก็จะพามาชมบันไดทางเข้าวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ ซึ่งเดินขึ้นสู่พระธาตุได้นะครับ จะเป็นพญานาคนะครับ พญานาคสอง สององค์นะครับ ปั้นเหนือประตูทางเข้า เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ อ่าช่างฝีมือทางศิลปะของจังหวัดน่านเลยนะครับผม ดังที่เห็นนะครับผม ที่สำคัญคือมุมที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองน่านได้อย่างสวยงามเลยนะครับผม นะครับ ในความเชื่อนะครับ ล้านนามีความเชื่อกันว่าการเดินทางไปกราบไหว้พระธาตุแช่แห้งนะครับ ซึ่งชาวล้านนาเชื่อกันว่าเป็นการชูธาตุในสมัยโบราณนะครับ จะได้รับอานิสงส์ แรงกล้านะครับทำให้อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยต่างๆนะครับ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะครับผม อันนี้เราก็จะเดินชมผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของชาวบ้านนะครับ ของอำเภอภูเพียง นะครับ ก็ส่วนมากเขาก็จะเน้นเป็นผ้าทอนะครับ ผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นลายน้ำไหล เป็นลาย ของชาวภูเพียงเลยนะครับ ไทยลื้อเนี่ยครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นผ้าธรรมดาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นผ้าไหมก็อาจจะแพงหน่อย
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะไหมครับ
เขาบอกว่าเขาใช้การทอมือนะครับผม
ช่วงท่องเที่ยวใช่ไหม
แล้วก็จะมีเอกลักษณ์มีลายเฉพาะของเขาโดยเฉพาะนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็จะพากันมาไหว้พระที่พระธาตุเขาน้อยต่อเลยนะครับ พระธาตุเขาน้อยนะครับ สร้างโดยพระมเหสีของพญาภูเข่งนะครับ เจ้าผู้ครองน่านในในพุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะครับ แล้วก็เจ้าเมืองหลายองค์ก็บูรณะต่อกันมาเรื่อยๆ และสุดท้ายก็เลย มอบให้เป็นขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานในปี สองห้าสองสาม นะครับ นี่เราเข้ามาไหว้ พระประธานในพระอุโบสถนะครับ ชื่อว่าพระพุทธพระพุทธมงคลประชานาถนะครับ มาไหว้ขอพรท่านได้นะครับผม อันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ขององค์พระ ก็จะมีให้ทำบุญวันเกิดนะครับ ส่วนมากเขาก็จะมานั่งสมาธิกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะพาเข้าไปไหว้องค์พระธาตุกันนะครับ นี่ก็คือองค์พระธาตุเขาน้อยนะครับ เป็นองค์พระธาตุเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนนะครับ ในศิลปะพม่าผสมล้านนานะครับ ภายในจะบรรจุพระเกศาหรือผมของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ และเป็นปูชนียสถานที่สำคัญเลยนะครับ ของเมืองน่านที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งนะครับ สันนิษฐานว่า มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระธาตุแช่แห้งนะครับ นอกจากนี้ยังมี รูปปั้นพระนเรศวรซึ่งตั้งอยู่ สง่านะครับ อยู่บริเวณริมเขาเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็น background ก็คือเป็นภูเขาเลยนะครับ สวยมากเราสามารถมาขอพรท่านได้ ถ้าเรามาวัดนะครับ ก็จะมีคาถาบูชาของพระนเรศวร โดยเฉพาะไก่นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระนเรศวรนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ตอนเย็นสวยมากเลยครับ ดังที่เห็นนะครับผม อันนี้ก็ผมก็รอจนเย็นเลย ผมรอให้พระอาทิตย์ตกก่อน แล้วผมก็ มาถ่ายวิวกันนะครับผม จากนี้นะครับผมจะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับใครมาที่พระธาตุเขาน้อยหรือวัดเขาน้อยนะครับ ก็ต้องมาที่นี่นะครับ ถ้ามาไม่ได้ถ่ายคือมาไม่ถึงนะครับ
การเกษตร
อันนี้คือเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ
น่าน
เป็นจุดเช็คอิน
โครงการชลประทานน่าน
สามารถมองเห็นตัววิวเมืองน่านได้เลยนะครับ
สถานพินิจและคุ้มครอง
แต่ว่าผมมาช่วงเย็นนะครับก็เลยเห็นวิวแค่ช่วงเย็นนะครับ
เด็กและเยาวชนจังหวัดน่าน
ที่เป็นไฟก็คือเมืองน่านเลยนะครับ
สำนักงานพลังงานจังหวัดน่านสำนักงานที่ดินจังหวัดน่านศูนย์คุ้มครองคน
ตัวเมืองน่านถ้ามากลางวันก็จะเห็นเป็นวิวเมืองเลยนะครับผมแต่ว่า
ไร้ที่พึ่งจังหวัดน่าน
อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ เขาเรียกบริเวณนี้ว่าลานชมวิวทิวทัศน์นะครับ
ที่ว่าการอำเภอปัว การประปาส่วนภูมิภาคสาขาน่าน
ซึ่งประดิษฐาน พระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีน่าน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางประธานพร บนฐานดอกบัวเก้าเมตรนะครับ ยอดพระเกศาทำด้วยทองคำหนักยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผม
จังหวัดน่าน สำนักงานยุติธรรมจังหวัดน่าน
ดังที่เห็นเลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับ ตอนกลางคืนก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ เมื่อเทียบกับวิวในช่วงกลางวันนะครับผมสำหรับใครที่มาน่านก็สามารถมาเที่ยวและทำบุญที่วัดพระธาตุเขาน้อยได้นะครับผมวิวสวยมากเลยนะครับ ขอบอกเลย จากนั้นเย็นแล้วเราก็หิวข้าวกันแล้ว เราก็จะพากันไปทานข้าวกันนะครับ ที่ถนนคนเมืองนะครับ ก็จะมีร้านอาหารแบบสตรีทฟู้ดนะครับของอาอาหารนี้จะเป็นแบบอาหารเหนือนะครับ พวกไส้อั่ว พวกน้ำเงี้ยว พวกไก่ย่างอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราซื้อมาแล้วเราสามารถมานั่งทานแบบสไตล์บ้านๆ โดยไม่โดยมีขันโตกนะครับ มีเก้าอี้แล้วก็มีดนตรีสดเล่นนะครับ เป็นเพลงพื้นเมืองของล้านนาด้วยนะครับสำหรับคนที่จะหาซื้อของฝากก็มีนะครับ เป็นพวกผ้าไทยผ้าทอท้องถิ่น ประจำบ้านนะครับ มาแวะเลือกซื้อได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีถนนคนเดินข่วงน่านนะครับ นอกจากเขาจะมีแค่วัน ศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ก็น่าเสียดายนิดนึง แต่ว่าก็มาถนนคนเมืองแทนนะครับผม ก็จะมีสินค้าต่างๆนะครับ ดังที่กล่าวไป แล้วก็มีอาหาร อันนี้ถึงแม้จะเป็นตลาดไม่ใหญ่ แต่ว่าของซื้อเยอะนะครับเนี่ยครับ เป็นผ้าของฝากอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็พอเราได้ของกินเราก็จะมานั่งทานบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีโต๊ะให้ แล้วก็มี ถาดหรือว่าพระขันโตกของคนเหนือได้นะครับ อันนี้เราก็จะซื้อมากินนิดหน่อยเราก็จะไปต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ